ถามหรือพิพากษา สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในรอบของน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งเหลืองเหลงนะครับ ทุกๆวันพุธเวลา 17 นาฬิกาเราก็จะมาเจอกันนะครับ ช่วงกลางปีนะครับก็มาคุยอะไรแบบเบาๆไม่หนักหนานะครับ หัวข้อเราวันนี้คือถามหรือพิพากษาเอ๊ะทำไมถึงคุยเรื่องนี้ ผมคิดว่านะครับทุกๆชีวิตทุกๆคนทุกๆตัวตนของมนุษย์เนี่ย ตื่นเช้ามาจนกระทั่งถึงเย็นเนี่ย ยังไม่มีใครนะครับที่ผ่านไปในหนึ่งวันแล้วก็จะไม่เจอกับคำถามนะครับ ซึ่ง เรียกว่าคำถามเนี่ยมันเป็น พื้นฐานของการพูดคุย เพราะว่าเจอ คนไหนเจอเพื่อนเจอญาติมิตรเจอ บุคคลรอบตัว หรือว่าจะเป็นบุคคลที่ไม่คุ้นเคยก็แล้วแต่นะครับ มักจะเจอ อยู่บ่อยครั้งก็คือคำถามนั่นเองนะครับ แล้วในคำถามมันมีอะไรถึงเราได้เอามาพูดมาคุยกัน คำถามเนี่ย ผมแยกเอาเองนะครับเพื่อนๆโดยที่ไม่ได้อิงกับข้อมูลทางวิชาการหรือว่า ข้อมูลงานเขียนของ นักเขียนท่านใดไม่ใช่นะครับ ผมว่าการถามเนี่ย มันเป็นการถามโดย สุจริต อันหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นการถาม เรียกว่าแบบอะไรดี เพราะว่าอันแรกมันสุจริต ถ้าเกิดอันหลังเนี่ยมันเป็น ทุจริตมันก็หนักไปเนาะ ก็เอาเป็นว่ายังมีอีกคำถามหนึ่งอีกแบบหนึ่งที่ดูเหมือนว่า มันตั้งมาเพื่อเฉพาะอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างนี้ คือมันไม่ใช่คำถามที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ นะครับ ที่ผมเรียกว่าคำถามโดยสุจริตเนี่ยอันนี้มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ มันเกิดขึ้นมาจากความสงสัย มันเกิด ขึ้นมาจากความอยากรู้อยากเห็นเกิดขึ้นมาจาก สิ่งที่เขารู้ไปมันไม่ ครบส่วนจึงขอ รู้ ขอข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนที่มันขาดหายไป ตรงนี้เนี่ย ผมจึงเรียกว่าเป็นการถามโดยสุจริตนะครับ ส่วนอีกแบบนึงนี่ เพราะว่าผมบอกว่ามีสองแบบ อีกแบบนึงผมขอไม่ตั้งชื่อก็แล้วกันนะครับ <laughs> ที่ไม่ตั้งชื่อตรงนี้ก็คือ ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นยังไงกับอีกแบบหนึ่งของคำถามเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ ผมเองนี่ก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อยังไง เพราะว่าถ้าเกิดว่าตั้งชื่อว่าถามโดยทุจริตมันหนักไปนะครับ กลัวว่ามันจะดูไม่ดีว่าเอ๊ะแค่ถามเนี่ยก็ ต้องถึงกับทุจริตด้วยเหรอ มันก็จะหนักไปอีกเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องนะครับ ทีนี้ถามว่า เอ๊ะไม่ใช่ถามดิ คุย ผมก็เริ่มจะเพี้ยนไปใหญ่นะทีนี้คุยว่า คำถามที่เรียกว่าสุจริตเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อย่างเช่น เรานั่งรถอยู่อย่างนี้เอ๊ะป้ายมันก็ไม่มีบอกทางอ่ะ ป้ายบอกทางมันก็ไม่มี เราก็ต้องหาที่ถามแหละ เพื่อว่าให้มันรู้กับถนนเส้นนี้เพราะว่าเราไม่คุ้นเคย ก็ต้องหาที่จอดทีนี้ที่จอดเนี่ย ก็คือไปถามคนนะครับ คนที่เขา อาศัยใช้ชีวิตอยู่ละแวกนี้ ว่าถนนเส้นนี้มันไปทะลุที่ไหนถ้าเกิดตรงไปเนี่ยมันไปทะลุที่ไหน อย่างนี้เรียกว่าเป็นการถามโดยสุจริตนะครับเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ แล้วก็ถามไป ดื้อๆแบบนี้ นะครับ เพื่อที่จะให้ได้คำตอบมาเขาบอกอ๋อ เส้นทางนี้นะถ้าเกิดตรงไปอีก586กิโลเนี่ยก็จะไปถึงเชียงใหม่เนี่ย เราก็จะได้รู้มาแล้วว่า คำตอบของเส้นทางนี้ปลายทางของเส้นทางนี้คือเชียงใหม่ เชียงใหม่ ก็ทำให้ เข้าใจขึ้นแหละทีนี้ อ๋อไปเชียงใหม่นะ แต่ อีกลักษณะคำถามหนึ่ง มันเหมือนกับในตัวคำถามเนี่ยเหมือนจะเอียงอ่ะเหมือนจะเอียงเหมือนจะเบ๋เหมือนจะ ชี้ไปในมุมหนึ่งในมิติหนึ่งในแง่หนึ่งในประเด็นหนึ่งอ่ะ อย่างเช่น ทางเส้นนี้มันทะลุไปที่ อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงไหม แบบนี้ นะครับ หรือว่า เอ๊ะนี่ถ้าเกิดไปเส้นทางนี้ ไปอีก ครึ่งกิโลเนี่ยไปถึงบ้านผู้ใหญ่ทองไหม อย่างเนี้ย มันเหมือนเราห้อยด้วยกับอะไรสักอย่างหนึ่ง มันเหมือนห้อยด้วยกับความเชื่อของเราข้อมูลของเราส่วนหนึ่งแล้วแล้วเราเอามาห้อยกับ สิ่งที่เราจะถาม แต่บางคน เขาก็อธิบายว่าการถามแบบนี้มันจะทำให้ คำตอบที่ได้มาเนี่ย มันโฟกัสได้มากกว่ามันเป็นคำตอบที่ แคบลงมา แต่ในมุมของผมอ่ะ ผมว่าก็ใช้ได้นะครับ แต่มันไม่ได้ใช้ได้กับทุกๆกรณี อย่างเช่นทางบ้านเรานะครับ ทางบ้านเราเขามักจะยิงคำถามกันว่า แล้วเธอไม่กินข้าวเหรอ ตอนนั้นเขาทำกับข้าว เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเขาก็ตักข้าวใส่จานตัก กับข้าวไว้ข้างจานใส่ถ้วยอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วจู่ๆเดินมาถามเราในขณะที่เรากำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้แหละ ในแบบของเราเราก็ทำอะไรของเรา คำถามนี้น่าชื่นชมหรือว่ามัน ยังไงดีฮะ ที่ผมถามไปเมื่อสักครู่เพื่อนๆก็คงจะ <laughs> ได้ยินที่ผมถามนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเจอคำถามแบบนี้ไหม เธอไม่กินข้าวเหรอ ขอปรบมือให้กับคำถามนี้จริงๆฮะ เราเองก็ยังไม่ได้กินข้าวเนาะ แทนที่เขาจะถามแบบว่ายังไงอะแบบว่า ด้วยสุจริตอะ เราต้องการแบบนั้นนะ เธอกินข้าวไหมมันกลางๆใช่ไหมฮะ นี่มันห้อยด้วยกับอะไรไม่รู้เธอไม่กินข้าวเหรอ มันห้อยด้วยกับไม่กินนะครับมันแขวนด้วยกับไม่กินมันแถมมาด้วยกับไม่กิน แล้วคำตอบนี่ เอ้ย เราอย่าลามไปที่คำตอบเนาะเพราะว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องคำถาม ใช่ใช่ ผมก็เริ่มจะเพี้ยนแล้ว ทีนี้ ลักษณะของคำถามแบบนี้ เจอบ่อยนะครับ หรือว่าเรามัวแต่ไปจับตาหาคำถามแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้คำถามโดยสุจริตเราก็เจอนะ อย่างเช่น เธอใส่เสื้อสีอะไรไปอ่ะวันนี้มันก็กลางๆดีเนาะ กลางๆดีนะ เธอไม่ใส่เสื้อสีฟ้าเหรอ แบบเนี้ย เหมือนห้อยแล้ว ให้มันเกี่ยวอะไรกับเสื้อสีฟ้า เธอต้อง ใส่เสื้อสีเหลืองไปใช่ไหม อะไรแบบเนี้ย มันเหมือน ติดยึดด้วยกับ อะไรสักอย่างนะมันเหมือน ไม่รู้นะในความรู้สึกผมว่า มันเหมือนถูกล้อมกรอบ คำถามนี่มันใช่แหละเป็นคำถามนะ แต่ว่าการตอบล่ะบางทีเราก็ต้องใช้ความ ใช้ความอะไรเดียใช้การตอบแบบ ต้องใช้ศิลปะในการตอบอีกหน่อยไหมเพราะว่า คนที่เขาถามเขายิงคำถามมากับ การ ยึดไว้กับอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่แบบ ยิงคำถามมาโดยสุจริตแบบ พอจะถามแล้วก็อ้าวยิงคำถามไป แล้วก็ คำตอบที่ได้มามันก็ได้คำตอบไปมันไม่ใช่ คือ เหมือนว่าเรานั่งรถอยู่แบบนี้ แล้วเราจะไปไหนต่อกันดีแบบนี้มันเป็นคำถามแบบกว้างๆมันเป็นคำถามที่ ผมเรียกว่าเป็นความคำถามแบบบริสุทธิ์นะ บริสุทธิ์ ผุดพองแถมนามสกุลให้อีกหน่อยก็ได้ ชื่อว่าคำถามบริสุทธิ์แล้วนามสกุลผุดพอง เราจะไปไหนต่อกันดีแบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่า เราขับมาตรงนี้แล้วเราไปสวนสัตว์ไหมอะไรแบบเนี้ย มันก็ ถูกยึดด้วยกับ สวนสัตว์แล้ว เราจะบอกว่าไม่ จะไปชายหาดมันก็ยังรู้สึกว่า มันยังไงยังไงเนี่ย ใช่ไหมครับ เพื่อนๆ เจอกับ คำถามที่ถูกล้อมกรอบอย่างนี้ไหม แล้วกับ ในบางสถานการณ์เนี่ย คำถามนี่แหละเหมือนกันแต่มันฟังแล้วมันรู้สึก อึดอัดมากเลยเพราะว่าการล้อมกรอบเนี่ยมันล้อมกรอบมาแบบกระชับเลยอะ แล้วก็ ถ้าเกิดตอบไปแบบไม่ถูกใจเนี่ย มันเหมือนกับพร้อมที่จะเกิด ระเบิดขึ้นมาเนี่ย มันต้องอย่างนี้ใช่ไหม คือทุกคนมันไม่เข้าใจเลยใช่ไหมอะไรแบบนี้ <laughs> ทุกคนไม่เข้าใจเลยใช่ไหมทุกคนทำไม่ได้เลยใช่ไหม ตอนนี้ทุกคนรับผิดชอบไม่ได้เลยใช่ไหมอะไรแบบนี้ โอ้โห มันถูกล้อมกรอบไปจริงๆอะ ถ้าเกิดเอาอีกชุดคำถามหนึ่งเอาแบบบริสุทธิ์อะคำถามแบบ ยังไม่ได้เติมอะไรเข้าไปยังไม่ได้เจออะไรอะ ถามกว้างๆมันจะได้อีกอารมณ์หนึ่งเลยฮะ เรื่องนี้อ่ะ เท่าที่ผ่านมาเนี่ย ยังไม่มีใครรับผิดชอบได้ แต่ว่าในอนาคตต่อไปเนี่ย ใครจะรับผิดชอบกับเรื่องนี้ได้บ้าง ถ้าเกิดได้มาแบบนี้ในความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นคำถามซึ่งบริสุทธิ์ผุดผ่องมันได้มาอย่าง ผ่องใส และคำตอบที่ได้คืนมา ก็น่าจะเป็นคำตอบซึ่งบริสุทธิ์ แต่บางที พอได้คำถามที่มันล้อมกรอบมานะ ได้คำถามที่ล้อมกรอบมา เธอช่วยให้เสียงรถมันเบากันอีกหน่อยได้ไหมอย่างเนี้ย ไอคนที่แต่งรถอุตส่าห์แต่งรถมาเพื่อที่จะให้ท่อมันดังเนี่ยนะเพื่อที่จะให้ท่อมันดัง ก็กัดฟันตอบ ได้ให้เบากว่านี้อีกหน่อยก็ได้ ทั้งที่ลงทุนไป 3-4 หมื่นนะเพื่อที่จะให้ท่อรถมันดังนะ พอมาถึงแล้วก็จะได้เว้นเว้นเว้นอย่างแบบเนี้ย ปรากฏว่า คำตอบที่ได้มาบอกว่าได้ พอได้อย่างนี้เนี่ยถามว่ามันเป็นคำตอบที่บริสุทธิ์ไหม มันเป็นคำตอบที่สุจริตไหม เพื่อนๆครับ ส่วนตัวผมแล้วผม มองว่า ถ้าเกิดวัตถุดิบ ถ้าเกิดส่วนประกอบเดิม ถ้าเกิดโครงสร้างเดิมส่วนผสมเดิม มันมีความเค็มอยู่เนี่ย พอมาปรุงเป็นแกงมาปรุงเป็นน้ำพริกมาปรุงเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งผมว่ามันขึ้นอยู่กับส่วนผสมนะ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับส่วนผสมหรือว่าองค์ประกอบหรือว่าโครงสร้าง นะ จะว่า รสชาติที่ออกมาเนี่ยมัน จะออกมายังไงคงจะดูส่วนผสมตรงนี้แหละ ผมว่านะอันนั้นผมว่านะ แต่เพื่อนๆจะคิดเหมือนหรือว่าคิดต่างเรา เห็นคนละมุมกันได้นะครับ เอาเป็นว่า ผมแยกได้กลุ่มคำถามจากเช้าจรดเย็นที่เราเจอมา แบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับ กลุ่มคำถามแรกก็คือคำถามแบบสุจริต บริสุทธิ์ผุดผ่อง อีกชุดหนึ่งเป็นแบบไหนไม่รู้ ส่วนเพื่อนๆเจอกับสถานการณ์ใดแล้วก็จะเลือกคำถามแบบใด ก็แล้วแต่จะใช้ดุลพินิจแล้วก็ใช้วิจารณญาณในขณะนั้นนะครับแต่ สุดท้ายแล้วก็ขอให้คนทุกเพื่อนทุกคนจงประสบกับความโชคดีมีชัยแล้วก็ มีผลด้านที่เป็นบวกต่อคำถามที่ได้ให้ไปเจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณครับ